นี่ตอนนี้เวลา ห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้วเนาะห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งจะหกโมงอากาศเริ่มมืดโพเพแล้ว ยังไม่เข้าแล้วเขาเรียกว่ามาผ่อนคลายอันนี้กุหลาบหนูเนาะ สาวๆไม่เข้าแล้วกันเหรอจ้าดูดิมากินหญ้ากัน มาเข้าแล้วมากุ๊ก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 มากุ๊ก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 มาเข้าแล้วเร็ว กุ๊ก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  มากุ๊ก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 มา มา กุ๊ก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  มา กุ๊ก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  กุ๊ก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 เร็ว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 มา มามืดแล้วเข้าแล้วเร็วกุ๊ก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  อืม อืม อืมเคยมาเปลี่ยนน้ำนี่สมือ สมือเคล็ดเลยเนี่ย หนักมาก วันนี้ไข่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดฟอง เข้าแล้วได้แล้วจ้ากุ๊ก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  อืม เอา กุ๊กกุ๊กกุ๊กเข้าแล้วไม่ถูก กุ๊ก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 